อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่น้องก็วันนี้เราได้มีโอกาสพาพี่น้องมา ทำอุมเราะห์นะครับแล้วก็วันนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับเมืองไทยนะครับก็อยากจะ ชื่อบางมนูนนะก็ได้มีโอกาสร่วมเดินทางมากับเราด้วยนะครับก็อยากจะถามว่าความรู้สึกตอนที่เราได้ทำอิบาดะห์แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นครมักกะฮ์มะดีนะห์เนี่ยแล้วก็การมาทำอุมเราะห์ครั้งนี้เนี่ย ได้ อะไรบ้างที่เราเป็นความประทับใจในเรื่องของการทำอุมเราะห์ครั้งนี้
ก็ที่ประทับใจเนี่ย
อืม
ก็อย่างอย่างสิ่งแรกเลยเนี่ยนะฮะเดินตะวาฟเนี่ยนะฮะบัยตุลลอฮ์เนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ ของอาจารย์วะเฮดเนี่ยก็ดูแล อุจญาตเนี่ยเป็นอย่างดี
อืม
นะฮะแล้วก็เอาใจใส่ นะฮะเอ่อแนะนำทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
นะครับแล้วก็เอ่อ บอกดุอาบทดุอาบทนำให้ทาง
อืมครับ
อุจญาตเนี่ยนะฮะได้อ่านตามตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นประทับใจอย่างหนึ่งแล้ว
อืม
ซึ่งแซ่อื่นเนี่ยจะไม่มีแบบนี้เลย
อืม
นะครับ แล้วก็ พอตะวาฟเสร็จแล้วเนี่ยก็แนะนำ มาดื่มน้ำดำๆ
อืมครับผมครับผม
นะฮะ ก็สอนวิธีหลายๆอย่างซึ่งบางบางพุทธญาติบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้เลย
อืม
นะครับทำให้เราได้ได้รู้ว่าโอเคว่าการดื่มน้ำดำไปแล้วนั้นน่ะนะฮะควรจะนึกถึงอะไรบ้างนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ต้องมา ดื่มน้ำแล้วก็ลูบหน้าลูบ ลูบหัวนะฮะในสิ่งตรงนี้เนี่ย พุทธญาติเนี่ย ก็ได้ประทับใจ
อืมครับผม
นะฮะ พอต่อไปเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เดินนำไป แซ
อืมแต่
นะฮะ นะครับขั้นตอนก็คือผ่านผ่านเนินเนินซาฟานี่ก็
ว่า
ท่าน อาจารย์วะเฮดนี่ก็ได้ได้นำนะฮะได้นำอ่านนำและก็ให้พุทธญาติอ่านตามนะครับจนกระทั่งไปถึงเอ่อเดิน
มัรวะห์
มัรวะ
อืม
นะครับก็แนะนำอีกนะฮะว่าขั้นตอนเนี่ยจะต้องทำอย่างไร
อืม
นะฮะ ไปถึง ภูเขาอีกลูกหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ ก็แนะนำบทดุอาให้เราอ่านตามนะฮะแบบนี้เนี่ยจนครบเจ็ดเจ็ดรอบนะฮะนี่คือสิ่งที่ที่ผมประทับใจที่สุด
อืม อืม
ที่มากับดาน่ากรุ๊ป
แล้วก่อนหน้านี้อ่ะเคยมาเคยมาทำฮัจญ์แล้ว
นะครับ เอ่อตั้งแต่ผมมาทำฮัจญ์นะครับเอ่อเมื่อปีห้าสาม
อืม
นะฮะก็ยังไม่ไม่ประทับใจเท่ากับมาทำอุมเราะฮ์กับดาน่ากรุ๊ป
อืมอืมนะ
แล้วก็ที่ผมเอ่อไปทำอุมเราะห์เมื่อหกปีที่แล้วก็ไม่ประทับใจเหมือนกัน
อืมก็มาหลายครั้งสองครั้งแล้วก่อนหน้านี้
นะฮะ ผมผมมาสองครั้งแล้วนะครับและครั้งนี้เนี่ยเป็นเป็นครั้งที่สาม
อ๋อ อื แล้วทำไมถึงถึงเลือกบริษัทดาน่าที่มาเพราะบริษัทอื่นเยอะแยะที่ดูเห็นบอกผมว่าดูหลายบริษัทเลย
ทำ เอ อ ใช่ครับผมเพราะว่าครั้งเนี้ยก่อนที่จะมาเนี่ยผมต้องศึกษาก่อน
โอ้
นะฮะเพราะบาง
ทุกบริษัทเลย
ทุกบริษัทเลยครับเพราะบางครั้งเนี่ยเอ่อบริษัทที่ที่เขาแนะนำว่าเออไปอุมเราะห์ราคาถูกนะครับกับดาน่ากรุ๊ปเนี่ยอุมเราะห์ราคาที่
อืม เจ็ดหมื่นสี่
เจ็ดหมื่นสี่พัน นะฮะ
อืม
ซึ่งแพงกว่าที่อื่นประมาณ สองหมื่นแต่เราก็มาดูขั้นดูว่าในการการที่พักเนี่ยอันดับแรกเลยนะฮะเขาพักไกลมาก
อืมอืมอืม อืมใช่ อืม
ในแล้วเราก็มีอายุ ในการเดินทางที่จะมาทำอิบาดะห์ที่
มัสยิด
มัสยิดฮารอมนั้นไม่ค่อยสะดวกเท่าที่ควร
อื
นะฮะ
มอืม
กับดาน่ากรุ๊ปเนี่ยเอ่อมาพัก ที่โรงแรมที่เอ่อ ที่มักกะนี่นะฮะก็พักของโรงแรมมักกะ
อ่าใช่ใช่ตกคาทาวเวอร์
นะฮะทาวเวอร์ นะครับแล้วเรื่องอาหารการกินการเป็นอยู่ห้องพักนะฮะ
อืม อืม
perfect มากที่สุด
อืมทำดุลิลละ
นะครับ แล้วก็ที่มะดีนะห์พักโรงแรมอากิก
อากีกฮะห้าดาวอืม
ก็ใกล้ออกจากโรงแรมมาก็ ถึง
เข้าหลังสุเหร่าเลย
มัสยิดนบวี
อืม
นี่นะฮะในจุดตรงเนี้ยทำให้เราทำอิบาดะห์เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
อืมอืม
นะฮะได้ภาพผลที่
คือไปละหมาด
ไปละหมาด
ทุกวันเลย
ทุกวันได้ภาคผลที่ที่น่าเป็นที่น่าพอใจครับ
อืมทำดุลิลละก็นี่ก็
ผมก็อยากจะให้แนะนำให้พวกพุทธญาติต่างๆที่คิดว่า จะไปทำอุมเราะห์นั้นน่ะให้คิดถึงบริษัทดาน่าก่อน
อืม
เป็นบริษัท
แรกแรกเลยแรกเป็นเรื่องก็
อันดับแรกใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็มีคนก็ไม่อยากจะให้มาด้วยเพราะว่ามีคนบอกว่า มีคนแนะนำไม่ว่าไปกับที่อื่น
ใช่ครับผม
อืม
แต่ผมก็ ไม่ไม่ไม่ทำตามที่เขาแนะนำ
อ๋อเพราะเคยทำมาแล้วผิดหวัง
เพราะเราเคยมาทำมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ประทับใจ เราเราเราต้องศึกษานะฮะ
อืม อืมไม่ใช่ว่าเราหูเราตาจะไปอย่างเดียว
ของแต่ละบริษัท ใช่ครับผมใช่ครับผม
มันบางคนเลือกราคาอย่างเดียว
ใช่บางคนก็เลือกราคาแต่ไม่ได้ดูว่าราคาที่แพงกว่านั้นน่ะนะฮะมันสิ่งจูงใจเนี่ย
อืมอืม
มันมีอีกมากมาย
อืมอืม
ที่ทางพวกอุจญัตต่างๆไม่ได้คิดเลย
อืมใช่ใช่
นะฮะอุจญัตต่างๆคิดว่าเอ้ย ฮัจญ์ราคาถูกไปกับฮัจญ์ราคาถูกดีกว่า
อุมเราะห์ราคาถูกอืม
ใช่ครับแต่ภาคผลที่คุณได้นั้น คุณไม่ได้เต็มร้อย
อืม อืมอืม
นะครับ
บางที
นี่ฮะผมอยากจะแนะนำเอ่อพวกอุจญัตที่อยากจะมาทำเอ่ออุมเราะห์นะฮะให้คิดถึงด้านบริษัทดาน่ากรุ๊ป
อืมครับผม อย่างน้อยก็เป็นตัวเลือกนะเป็นทางเลือกอัลฮัมดุลิลละห์ก็ต้องขออิซากุมุลลอฮ์ไครอนนะครับบังมนูนนะ
เป็นหังแรกก่อนใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ทำชื่อหลับชื่ออะไรนะ
ครับ เอ่อชื่ออาหรับก็คืออับดุสสลาม
อับดุสสลามผมไม่รู้ชื่อเลยอยู่มาแต่หลายวัน <laughs> เรียกคุณมนูนอย่างเดียว
นะฮะมีหลายชื่อนะครับ นะครับเพราะอับดุสสลามนี้นะฮะเอ่อ
อืม
โต๊ะผมคนตั้งแต่คุณพ่อผมตั้งมูรอมูรอริสอี
เอ อ อ๋อ อ่าใช่
นะฮะ
ก็ถือว่าขอบคุณมากครับนี่ก็เป็นหนึ่งในในผู้ที่ได้ร่วมร่วมเดินทางกับเราและขออัลเลาะห์ตะอาลาได้สุขภาพแข็งแรงและก็มีริสกีเพิ่มพูนและก็มีโอกาสก็ได้เดินทางร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
นั่นนะ ครับคิดว่าน่าจะมีโอกาสไปกับดาน่า
ครับอินชา อินชาอัลลอฮ์ ไปฮัจญ์อุมเราะห์
ทั้งฮัจญ์ทั้งอุมเราะฮ์ครับผม
โอเคอินชาอัลลอฮ์ครับผมขอบคุณมากอิซากัลลอฮ์ไครอน
ครับ
จะไปสัมภาษณ์ใครต่อ